ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ โดยเฉพาะการฟื้นฟูป่าต้นน้ำครับอำเภออุ้มผางครับเร่งฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำบ้านยะโม่คีนะครับปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่ป่านำน้ำมาผลิตกระแสไฟฟ้า และน้ำอุปโภคบริโภคครับ นายมาโนชโพเนียมนายอำเภออุ้มผางครับเป็นประธานเปิดกิจกรรม ปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ 2517 ครับ ณ แปลงปลูกป่าสาธิตบ้านยะโมคี หมู่ที่ 5 ตำบลอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลอุ้มผาง ร่วมกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับได้ร่วมกันปลูกป่าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น และมีส่วนสำคัญสำหรับประชาชนชาวอุ้มผาง ป่าแห่งนี้เป็นต้นน้ำห้วยยะโม ซึ่งเป็นแหล่งน้ำของชาวอำเภออุ้มผาง ที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค และยังใช้ปั่นไฟฟ้าอีกด้วยครับ
ทางด้านนายอำนาจฟองชัย หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางกล่าวว่า ต้นไม้หรือกล้าไม้ที่ปลูกในวันนี้ เป็นต้นขี้เหล็ก ไม้แดง หวาย ไผ่ ไม้สักอะโวคาโด ไผ่หวาน และกระท้อน เพื่อนำมาปลูกเสริมสร้างป่าให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง ยังกล่าวต่ออีกว่า มีกำหนดการประกาศปิดแหล่งศึกษาธรรมชาติน้ำตกทีลอซู เป็นระยะเวลา 2 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 31 สิงหาคม 2567 เพื่อให้ฟื้นฟูป่าธรรมชาติของน้ำตกทีลอซู ให้มีความสมบูรณ์ต่อไปค่ะ